สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับ Kikjae นะคะ วันนี้ Kikjae จะมา react เอ็ม วี เพลง เอาเลยไหม Let's Try ของข้าวตังนะคะ ที่ประกอบซีรีส์เรื่อง Only Friends เพื่อนต้องห้ามนะคะ คือดิฉันพยายามหลบ spoil หลบทุกสิ่งทุกอย่าง รอเลิกงาน กินข้าวทุกสิ่งทุกอย่างแบบพยายามหลบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เพื่อที่จะมา react เอ็ม วี ค่ะ โอ้ย ทุกคนค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะไป react กันเลยค่ะ เอาจริงๆตอนแรกไม่ชอบ ไม่ชอบคนสูบบุหรี่นะ แต่ว่าแบบข้าวตังเชียหล่อมากหล่อ อ่าเบื้องหลังอย่างนี้ด้วยเหรอน่ารักน้องเฟิร์สลูก ข้าวตังเพิ่งเรียกว่าน้องเฟิร์ส โอ้ยนึกว่านอน
บางทีก็มองตัวเองอาภัพไม่รักใครได้จริงสักที บางทีก็มองตัวเองว่าโชคดี ที่ไม่มีมีอะไรให้เสียใจ เธอเองก็มองว่าฉันเจ้าชู้
เจ้าชู้ค่ะ
แอบฟังดูน่าสนใจ ฉันมองดูก็รู้ว่าเธอนั้นหวั่นไหว ฉันไม่ได้อ่อยฉันอยากจะได้เธอ
ไม่ได้อ่อยนะแต่อยากได้
คิดว่าเธอจะลองดูไหม
รักไอ้คนอย่างฉัน
เธอคิดว่า
เธอจะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกัน
ถ้าคิดว่าดีก็เอาเลยไหม เรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับฉัน
ดีไหม
ฉันมีแค่เธอคือคำสัญญาจะไม่ทำอะไรเธอต้องเจ็บจะจุดให้เบาเธอไม่ต้อง I hold you tight that I promise. Oh baby I try. Oh baby I may die.
อ๋อตรงนี้ไงที่เขาถ่ายมาที่ขับรถแล้วมีรถตำรวจวิ่งตามโอ้ยโอ้ยน้องน้อง แล้วคุณพี่ตัดหนูอย่างนี้เหรอคุณพี่ค่ะ มิว เธอมัน ให้เธอมารักกัน ขับรถขับรถปลอมนะคะ ขับรถมีมีรถลากอีกทีนึง <laughs> รู้เลย ไอ้คนอย่างฉัน มันดีจังเนาะไอ้ที่มันไม่ใช่เลแซนน่ะ <laughs> ไอ้ที่มันเป็นเฟิร์สข้าวตังข้าวตังเฟิร์สนี่แบบว่า มีความสุข มากๆ โอ้ยดูดิ เลแซนคือแย่อะเลแซนคือแบบมึง ได้สิ จบแล้ว จบไปแล้วนะคะกับเพลงเอาเลยไหมนะคะ เป็นเพลง ซิงเกิลเป็นเพลงซิงเกิลที่สาม สี่ของข้าวตังนะคะข้าวตังร้องเพลงประกอบซีรีส์มาแล้วสี่เรื่องใช่ไหม มี นับถูกไหมวะ อ๋อ มีห้าห้าสิบห้าใช่ไหม มีคลาดเนาะมีมีมีเรื่องคลาดแล้วก็มี Our Sky แล้วก็มี Only Friends นะคะโอ้ยตอนแรกเอาจริงๆท่อนฮุกอะเรารู้สึกว่ามันแบบ ค่อนข้างออกแนวเพลงร็อกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าท่อนอื่นๆก็คือแบบ อาจจะแบบเป็นฟังแบบว่าไม่ไม่ได้ร็อกมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราชอบนะท่อนฮุกมันแบบ เธอจะกล้าพอไหมอะกล้าที่จะมารักกับคนอย่างเราไหมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่าเพลงนี้ได้ได้ร้องในแบบ feeling แบบเล่นดนตรีสดอะมันน่าจะแบบ น่าจะมันอยู่เลยอย่างเงี้ย เขาตัง <laughs> ชอบอ่ะชอบ น่ารักอ่ะคือแบบ <sighs> ฉันชอบเขาตัง <laughs> อุ้ยเฟิร์สก็น่ารักมากเลยอ่ะคือแบบ คือมันเหมือนมันเหมือนที่อยู่ใน trailer ใน teaser เลยอ่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วซีรีส์จริงมันจะมี ซีนพวกนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อีกแค่ พรุ่งนี้และวันเสาร์นะคะ เราก็จะได้ดูตอนแรกของ Only Friends กันแล้ว ดิฉันก็จะพยายามทำ React ให้ได้นะคะ คือแบบ รอซีรีส์นี้มันนานมากๆเนาะ แล้วก็ อยากดูอยาก React อยากเห็นว่าตัวเองแบบตอน React เป็นยังไงบ้างนะคะ เอาจริงอัด React อะไม่ได้อัดให้ใครดูนะ อัดให้ตัวเองดูค่ะคุณขา เดี๋ยวฉันต้องไปเก็บ รายละเอียดอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ยังไงก็ฝากฟังเพลงลองดูไหมใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ลองดูไหมไหม เอ้ย เอาเลยไหม ไม่ใช่ลองดูไหม โอ้ตายแล้ว เอาอะเพลงชื่อเพลงเลยนะอ๋อ เอาเลยไหมนะคะ ของข้าวตังเนาะแต่ทีนี้เหมือนกับว่าเขาจะเอาลง stream วันที่ ยี่สิบสอง เนาะยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ดูจากชื่อ นักร้องข้าวตังธนวัฒน์นะคะ นี่ Lyrics คุณอภิรักษ์แสนนามนะคะ อุ้ย ก็อย่าลืมไป ดาวน์โหลดกันได้นะคะ ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามสองสามนะคะ ยังไงก็ ขออนุญาตไปดูอีกรอบก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดให้กันด้วยนะคะ ไปกดไลค์ให้เอ่อใน จี เอ็ม เอ็ม Records ก็ได้นะคะ เจอกันตอนซีรีส์ on นะคะทุกคน บ๊ายบาย